ขบวนตองห้ามาแล้วนะครับ ก็ คันเดิมครับ คิว เอส วาย ห้าสองสี่ศูนย์ วันนี้มาแค่แปดบทตนะฮะ แต่ลากมาจากแหลมฉบังนี่มีแค่เปล่ามาด้วยนะยี่สิบสองนะยี่สิบสองบทตนะส่งแก่งคอยนะ จากแก่งคอยมานี่ก็เหลือตู้คอนเทนเนอร์แค่ <coughs> อ้าว เปลี่ยนครับ ได้ CSR นะตองห้าวันนี้ ตอนออกแหลมฉบังมาได้ คิว เอส วาย ห้าสองสี่ศูนย์นะฮะ ทางไหนมาเปลี่ยนแก่งคอยนะฮะ